สวัสดีจ้าพวกเธอวันนี้มีของเก๋ไก่มากนะจ๊ะมานำเสนอนะจ๊ะเต้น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  นี่จ้ะ หูหิ้ว Zero Cal คุณคะน่ารักมากจ้ะมีห้าลายด้วยกัน นี่คุณไม่ต้องถือให้มือเย็นมือชา แล้วบางทีซื้อแบบหลายแก้วไง คนฝากซื้อไงอย่างงี้ไงอ่า ห้าลายนะคะคุณ วายนี่ลายเข้ากับบ้านเลยอะ ลายเข้ากับเสื้อตัวนี้ด้วย อันนี้หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นลายนกลายแบบต้นไม้ใบไม้รักโลก ลายที่สองนะคะ ก็เป็นแบบผลไม้ต่างๆ นี่แก้วมังกรส้มสับปะรด ที่ใส่ใน Zero Cal สองแล้วนะ อุ้ยสามอันนี้สิเข้ากับบ้านเลยอ่ะ โอ้ยมีมอนสเตอร่ามีอะไรต่างๆ สามนะสี่อันนี้เป็นลายเมล็ดกาแฟนี่ สี่นะ และสุดท้ายเลมอนน่ารัก มีทั้งหมดห้าลายด้วยกันนะคะ ได้ยังไง ซื้อสามแก้วสามแก้วเท่านั้นเองนะในหนึ่งบิล สามแก้วในหนึ่งบิล คุณก็เลือกรับไปเลยหนึ่งลายด้วยกันนี่นี่นี่คุณไปสาขาไหนก็ได้ของ Zero Cal นะคะ คุณก็เลือกไปเลย แล้วถ้าอยากสะสมให้ครบห้าลายอย่างนี้ คุณก็หมั่นเพียรไปซื้อเขาหนึ่งบิลนะคะสามแก้วสามแก้วต่อหนึ่งบิล เลือกไปหนึ่งลายอย่างนี้แล้ววันรุ่งขึ้นค่อยมาอีกสามแก้ว หรือจะภายในวันเดียวกันก็ได้อะไรก็ได้ รีบเลยนะคะ ก่อนของจะหมดนะคะ ลายที่ชอบอาจจะไปไวนะคะ Zero Cal ทุกสาขานะจ๊ะ น่ารัก